มาดูอนุกรม ที่เป็นอนุกรมอนันต์ ครูก้องไล่นิดหนึ่ง อนุกรมอนันต์เลือกอนุกรมที่มันเป็นอนุกรมเลขคณิตดีกว่า ตัวแรกเลยอนุกรม เลขคณิต ที่เป็นอนันต์ ยกตัวอย่างสัก3บวก2ถ้าเป็นอนุกรมสมาชิกต้องบวกกันนะ3บวก2ได้ไหมบวก5 3บวก5บวก7บวก9บวกไปเรื่อยๆ อนุกรมนี้เป็นอนุกรมอนันต์ถูกไหมครับเพราะบวกไปเรื่อยๆได้นะคะ ได้นะทีนี้ ดูยังไงเป็นอนุกรมเลขคณิตครับ ก็หลังลบหน้าหลังลบหน้าแต่ละคู่หลังลบหน้าหลังลบหน้าหลังลบหน้ามันเท่ากันทุกๆคู่ หลังลบหน้าได้2หลังลบหน้าได้2หลังลบหน้าได้2ทุกๆคู่งั้นเป็นลำดับเลขคณิตที่เป็นลำดับอนันต์ ครูก้องอยากทราบครับ ผลบวกของอนุกรมนี้ นิดนึง ถ้าไอ้ตรงนี้มีอยู่แค่4พจน์เอา5พจน์แล้วกัน3บวก5บวก7บวก9บวกอะไรครับ11สมมติอนุกรมนี้มีสมาชิกอยู่5พจน์ ผลบวกทั้งหมดคืออะไรครับ S5 ถูกไหม ผลบวกของอนุกรมนี้คือ S5 ทำไมครับก็มันมี5พจน์ S5 ก็จะหาค่าได้ใช่ไหมครับ ได้นะ ถ้าตรงนี้มีอยู่7พจน์อนุกรมนี้มี7พจน์ผลรวมของผลบวกอนุกรมก็คือ S7 ได้ไหมคะไอ้ตรงนี้เรียกว่าผลบวกอนุกรม ผลบวกของอนุกรมทำไม S5 คะหนูดาว ก็อนุกรมนี้มันมีแค่5พจน์งั้นผลบวกของทั้งอนุกรมนี้ก็ S5 แต่อนุกรมนี้มีกี่พจน์ครับ อนันต์พจน์งั้นผลบวกอนุกรมคืออะไรครับ ผลบวกอนุกรมก็คือ S infinite เพราะมันมี n มันเข้าใกล้ infinite ถูกไหมครับ อันนี้ Sn n เป็น5ก็มันมีอยู่5พจน์อันนี้ Sn แต่ n มันเข้าใกล้ infinite ก็เป็น S infinite งั้นผลบวกอนุกรมคือ S infinite จะเท่ากับ ลิมิตของ Sn S infinite คืออะไรครับ เอาภาษาชาวบ้านก่อนดูได้เขียนรูปลิมิตได้ง่าย S infinite คือเมื่ออะไรครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinite Sn เข้าใกล้อะไรใช่ไหมคะนี่คือความหมายภาษาชาวบ้านเรา S infinite คือเมื่อ n เข้าใกล้ infinite Sn เข้าใกล้อะไรถ้าเจออย่างนี้ก็คือ Sn เข้าใกล้อะไรคะลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้อะไรครับ infinite นี่คือผลบวกอนุกรม ได้ไหม ได้นะ หนูตอบเป็นภาษาชาวบ้านตาม make sense หนูสิ3บวก5บวก7บวก9บวกไปเรื่อยๆหนูรู้ไหมว่าผลบวก ทั้งหมดของอนุกรมนี้มันจะไป ได้ค่าอะไร หนูมีทางรู้ไหม ไม่มีเหตุผลเพราะอะไรครับบวกแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหม หนูเอาตัวนี้มาบวกกัน ก็เพิ่มขึ้นจาก3เอา3บวก5มาบวก7ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่รู้จบ งั้นหนูจะรู้ไหมว่าผลบวกของอนุกรมนี้เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ นั่นคือผลบวกอนุกรมคือ f infinite เป็นไงครับหาค่าไม่ได้ เห็นภาพไหม เห็นภาพนะครูก้องกำลังต้องการบอกหนูว่าถ้า อนุกรมนั้นเป็นอนุกรม ถ้าอนุกรมนี้ ซึ่งเป็นอนุกรมอนันต์ และมันเป็นอนุกรมอนันต์ของเลขคณิต หาผลบวกอนุกรมได้ไหม หาผลบวกอนุกรมไม่ได้ หาผลบวกอนุกรมไม่ได้ ซึ่งถ้าพูดเป็นภาษาคณิตศาสตร์คือ s infinite หา ไม่ได้ถูกไหม s infinite คือผลบวกอนุกรมนะครับ การที่ s infinite หาค่าไม่ได้นั่นคืออะไรครับ s infinite คือลิมิตของอะไรครับ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite เป็นไงหาค่าไม่ได้ งั้นถ้าเราอยากรู้ว่าอนุกรมใดก็ตามหาผลบวกอนุกรมได้ไหมหนูไปตรวจสอบอะไรครับ ลิมิตของ Sn ถ้าลิมิตของ Sn Sn นะไม่ใช่ an นะครับ Sn คือผล อะไรครับรูปทั่วไปของผลบวก n พจน์อ่ะนี่คือรูปทั่วไปของผลบวกนะไม่ใช่รูปทั่วไปของพจน์ที่ n นะอันนี้รูปทั่วไปของผลบวกนะครับ ถ้าหนูอยากรู้ว่าอนุกรมใดก็ตามที่เป็นอนุกรมอนันต์นั้นหา s infinite ได้ไหมก็คือไปตรวจสอบลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite หนูจะพบว่าถ้าอนุกรมอนันต์นั้นเป็นอนุกรมเลขคณิตหนูจะหาผลบวกอนุกรมไม่ได้นั่นคือ s infinite หรือลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite หาค่าไม่ได้ งั้นอนุกรมเลขคณิตเป็นไงครับ เป็นอนุกรม ลู่ออก ก็ผลบวกอนุกรมมันหาไม่ได้นี่ งั้นอนุกรมนั้นก็ลู่ออก ได้นะคะ ได้นะ โอเค ได้เชื่อก่อนไหม ได้เชื่อก่อนนะแต่ไหนๆครูก้องพูดถึงอนุกรมลู่ออกแล้วครูก้องขอพูดอนุกรมลู่เข้าอีกนิดหนึ่ง ครูก้องสรุปอนุกรมลู่เข้าลู่ออกให้นิดเดียวนะครับถ้าเป็นอนุกรมไม่ใช่ลำดับแล้วนะครับถ้าเป็นอนุกรมอนุกรมนี้จะลู่เข้าเมื่อไหร่เอ่ย ลู่เข้าเมื่อ s infinite หรือลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite เป็นไงครับหาค่าได้ ก็คือผลบวกอนุกรมหาค่าได้นั่นเอง แต่ถ้าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่ออก ก็คือ s infinite ตัวที s infinite หาค่า ไม่ได้ถูกไหม ถ้าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่ออกแสดงว่าผลบวกอนุกรมหาค่า ไม่ได้ถูกไหมครับผลบวกอนุกรมคืออะไรครับ s infinite ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite เป็นไงจ๊ะหาค่า ไม่ได้ เราเรียก s infinite ว่าไงนะ ผลบวกอนุกรมใช่ไหม สรุปครับ อนุกรมลู่เข้าผลบวกอนุกรมนั้นเป็นไงครับ หาค่าได้ผลบวกอนุกรมคืออะไร s infinite ก็คือลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite ส่วนอนุกรมลู่ออกก็คือผลบวกอนุกรมเป็นไงครับหาค่าไม่ได้และผลบวกอนุกรมคืออะไรคือ s infinite ซึ่งก็คือลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite นั่นเอง ตรงนี้เคลียร์นะ นิดนึงต่อครับ เมื่อกี้ครูก้องยกตัวอย่างอนุกรมเลขคณิตที่เป็นอนุกรมอนันต์ เราพบว่าอนุกรมเลขคณิตที่เป็นอนุกรมอนันต์นั้นมันจะลู่ออกเสมอเพราะลิมิตมันหาค่าไม่ได้ลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite ก็คือผลบวกอนุกรมหาค่าไม่ได้ แต่มีอนุกรมเลขคณิตอยู่อนุกรมเดียวครับ ที่หาค่าได้ว้าย กดผิดขอโทษครับ อนุกรม เลขคณิต อนุกรมเลขคณิต ที่เป็นอนันต์ จะเป็นอะไรครับอนุกรม ลู่ออก เพราะอะไรครับ เพราะ s infinite หรืออะไรเอ่ย ลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite เป็นไงคะ หาค่าไม่ได้ ยกเว้น อนุกรมเลขคณิตอนุกรมเดียวคือ0บวก0บวก0บวก0อันนี้หาผลบวกอนุกรมได้นั่นคือ s infinite เท่ากับเท่าไหร่ครับ0เป็นอนุกรมเลขคณิตอนุกรมเดียวที่หาผลบวกอนุกรมได้ ตัว อนุกรมเลขคณิตนี้คือ a1 เป็น0และก็ d เป็น0นั่นคืออนุกรมนี้นั่นเอง0บวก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 0หนูบวกให้ตายยังไงผลบวกอนุกรมก็ออกมาเป็น0อนุกรมเลขคณิตนี้เป็นตัวยกเว้นว่าหาอะไรได้ครับหา s infinite ได้ก็คือหาผลบวกอนุกรมได้ซึ่งอนุกรมนี้จะเป็นอนุกรมลู่เข้า เคลียร์นะเลคเชอร์ครับ เมื่อกี้เราไปดูกันแล้วนะครับว่าอนุกรมเลขคณิตที่เป็นอนุกรมอนันต์นั้นจะเป็นอนุกรมลู่ออกเพราะว่าอะไรครับเพราะ s infinite หรือลิมิตของ sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite หาค่าไม่ได้ยกเว้นอยู่อนุกรมเดียวคืออนุกรม0บวก0บวก0บวก0โอเคนะคะทีนี้มาดูอนุกรมอะไรบ้างอนุกรมอนันต์ที่เป็นอนุกรมเลขาคณิต อนุกรม เลขาคณิตบ้าง ที่เป็นอนุกรมอนันต์ ครูก้องยกตัวอย่างสัก2อนุกรมอนุกรมแรกเอาง่ายๆ2 4 8อันนี้มันลำดับครูก้อง อนุกรมสิ ก็2บวก4บวก8บวก16บวกไปเรื่อยๆในที่นี้เป็นอนุกรมเลขาคณิตเหตุผลเพราะว่าแต่ละคู่หลังหารหน้าหลังหารหน้าหลังหารหน้าได้2หลังหารหน้าได้2หลังหารหน้าได้2นั่นคืออัตราส่วนร่วมคือ2ใช่ไหม r เท่ากับ2ฐานนะคะ เดี๋ยวที่นี้เนี่ย r เท่ากับ2หลังหารหน้าเนี่ย r เท่ากับ2ทุกๆคู่ใช่ไหมคะ กับอีกอนุกรมหนึ่งที่เป็นอนุกรมเลขคณิตที่เป็นอนุกรมอนันต์เอาอะไรดี เอาย้อนกลับบ้างดีกว่า1024บวกกับ512บวกกับ256บวกกับอีกสักตัว1อะไรเนี่ย128บวกไปเรื่อยๆอนุกรมนี้เป็นอนุกรมเลขาคณิตเช่นเดียวกันไหม เช่นเดียวกันเพราะทุกคู่ครูก้องหาหลังหารหน้าได้อะไรครับ1ส่วน2หลังหารหน้าเอาตัวนี้ตั้งหารด้วยตัวข้างหน้าก็1ส่วน2อันนี้ตั้งหารด้วยตัวข้างหน้าก็1ส่วน2งั้น r มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน2โอเคไหม โอเคนะ เอาล่ะก้องอยากทราบว่าอนุกรมเลขเลขาคณิตอนุกรมแรกนี้ ผลบวกอนุกรม s infinite จะเท่ากับเท่าไหร่ ใช้ common sense เลยครับ s infinite ซึ่งก็คือลิมิตของอะไรครับ sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite หนูคิดว่าผลบวกมันน่าจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ บวกแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหม4บวก2ก็เพิ่มขึ้นจาก2ใช่ไหมแล้วมาบวก8ก็เพิ่มขึ้นจากอันเดิมบวกไปเรื่อยๆก็เพิ่มขึ้นบวกไปเรื่อยๆมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนูรู้ค่าไหมครับว่ามันบวกกันสุดท้ายแล้วได้ไหร่ไม่รู้เพราะค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆผลบวกมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ s infinite เป็นไงคะ ผลบวกอนุกรมเป็นไง หาค่าไม่ได้ ผลบวกอนุกรมมันหาค่าไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ บวก พอบวกกันละ ค่าลด ค่าผลบวกมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมตรงเนี้ย ผลบวกมันเพิ่มถูกไหม ผลบวกมันเพิ่มก็จริงแต่ว่าอัตราการเพิ่มของผลบวกมันลดลงเรื่อยๆ งงไหม คือบวก ค่ามันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่มันเพิ่มขึ้นน้อยลงน้อยลงน้อยลงมันเพิ่มขึ้นน้อยลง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  มันเพิ่มขึ้นก็จริงบวกแล้วค่าเพิ่มขึ้นบวกแล้วค่าเพิ่มขึ้นบวกแล้วค่าเพิ่มขึ้นแต่ค่าที่เพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆลักษณะอย่างนี้น่าจะหา S infinite ได้ สรุปให้เลยครับจากการพิสูจน์ S infinite ก็คือลิมิตของอะไรครับ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite นั้นจะเท่ากับ a1 ส่วน1ลบ r เท่ากับเท่าไหร่ครับ a1 คือ1024ส่วน1อันนี้คือครูก้องสรุปให้นะครับไม่อธิบายที่มานะ1024ส่วน1ลบ r คืออะไรครับ1ส่วน2เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ลบ1ส่วน2ได้1ส่วน2กลับขึ้นไปกลายเป็น2 2คูณ1024ก็คืออะไรครับ2048นั่นคืออนุกรมนี้ผลบวกอนุกรมจะเข้าใกล้2048หาผลบวกอนุกรมได้ใช่ไหมครับ มาสรุปก่อน อนุกรมเลขาคณิตถ้ามันหาผลบวกอนุกรมไม่ได้แสดงว่าอนุกรมเลขาคณิตนี้ลู่เข้าลู่ออกครับ อนุกรมนี้ลู่ออก ส่วนอนุกรมนี้ หาผลบวกอนุกรมได้นี่ ผลบวกอนุกรมเข้าใกล้เลยครับ2048แสดงว่าลู่เข้าลู่ออกครับ อนุกรม ลู่เข้า วิธีการสังเกตครับ ให้สังเกตที่ r ถ้าเป็นอนุกรมเลขาคณิตให้สังเกตที่ r ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r มันน้อยกว่า1ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่า1จะลู่เข้า แต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r มากกว่าเท่ากับ1จะลู่ออก นั้นครูก้องสรุปให้ อนุกรม เลขาคณิต ที่เป็นอนุกรมอนันต์นั้น ถ้าค่าสมบูรณ์ของ r มากกว่าเท่ากับ1เป็นอนุกรมอะไรครับ อนุกรมลู่ออก มันคือหาผลบวกอนุกรมไม่ได้ใช่ไหมครับ หาผลบวก อนุกรม ไม่ได้ นั่นคืออะไรครับ นั่นคือ s infinite หรือ ลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite เป็นไงครับ หาค่าไม่ได้ แต่ถ้าอนุกรมเลขาคณิตของเรา ค่าสมบูรณ์ของอัตราส่วนร่วมหรือ r ของเราค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่า 1 เมื่อไหร่ค่าสมบูรณ์ของมันนะค่าสมบูรณ์ของมันน้อยกว่า 1 เมื่อไหร่จะเป็นอนุกรมอะไรครับลู่เข้า เหตุผลเพราะว่าหาผลบวกอะไรครับ หาผลบวกอนุกรมได้ งั้นเมื่อใดก็ตามถ้าโจทย์บอกว่าอนุกรมอนันต์นี้หาผลบวกอนุกรมได้แล้วมันเป็นอนุกรมเลขาคณิตแสดงว่า อัตราส่วนร่วมของอนุกรมนั้นต้องค่าสมบูรณ์ของมันน้อยกว่า 1 การที่หาผลบวกอนุกรมได้นั้นคืออะไรครับ s infinite หรือลิมิตของอะไรครับ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite เป็นไงครับ หาค่าได้ ซึ่งหาค่าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ a 1ส่วน1ลบ r จำให้ขึ้นใจ จำให้ขึ้นใจนะตรงเนี้ย เพราะใช้บ่อยเหลือเกิน ถ้าอนุกรมนั้นเป็นอนุกรมเลขาคณิตแล้วอัตราส่วนร่วมค่าสมบูรณ์ของอัตราส่วนร่วมน้อยกว่า1อนุกรมเลขาคณิตนั้นจะลู่เข้าโดยที่ผลบวกอนุกรมผลบวกอนุกรม s infinite นั่นเองจะเท่ากับ a 1ส่วน1ลบ r เชิญเลคเชอร์จ้ะ ดูข้อที่2ครับ หน้าที่49โจบอกว่าจงหาผลบวกของอนุกรมอนันต์นี้ อนุกรมอนันต์นี้เป็นอนุกรมอะไรเอ่ยเลขคณิตหรือเลขาคณิตครับ เลขา r เท่าไหร่คะตรวจสอบสิ หลังหารหน้า ก็4ส่วน3หาร2ก็คืออะไรครับ2ส่วน3ไหม ใช่ไหมครับ หลังตั้งนะเอาตัวหลังนะตั้งแล้วหารด้วยตัวหน้านะหลังหารหน้าเท่าไหร่ครับ8ส่วน9หารด้วย4ส่วน3 8ส่วน9หาร4ส่วน3คือ8ส่วน9คูณด้วย3ส่วน4ถูกไหมครับก็2ส่วน3ก็2ส่วน3ทุกคู่งั้น r เท่ากับเท่าไหร่ครับ2ส่วน3งั้นอนุกรมอนันต์นี้เป็นอนุกรมอะไรครับ เลขาคณิตถูกไหมครับ แล้วค่าสมบูรณ์ของ r เป็นไงครับที่หนูเห็น ค่าสมบูรณ์ของ r เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ2ส่วน3ซึ่งออกมาเป็นไงครับน้อยกว่า1แสดงว่าอนุกรมเลขาคณิตมีค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่า1แสดงว่าอนุกรมนี้หาผลบวกอนุกรมได้ไหม ผลบวกอนุกรมคืออะไรเอ่ย โจทย์ถามหาผลบวกของอนุกรมผลบวกอนุกรมคืออะไรคะ s infinite ซึ่งก็คืออะไรครับ ซึ่งก็คือลิมิตของอะไรครับ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinite เรามีสูตรแล้วครับคือ a 1ส่วน1ลบ r ซึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ2ถูกไหมครับ a 1คือ2 r เท่าไหร่ครับ1ก่อนลบ r ใช้ r นะอย่าใช้ค่าสมบูรณ์ของ r นะค่าสมบูรณ์ของ r ไว้ตรวจสอบแต่ในสูตรต้องใช้ r นะครับในสูตรต้องใช้ r นะเน้นย้ำนะอย่าเอาค่าสมบูรณ์มานะเพราะ r เนี่ยมีได้ทั้งบวกลบนะครับตรวจสอบใช้ค่าสมบูรณ์ของ r ตรวจสอบว่าเฮ้ยมันลู่เข้าหรือลู่ออก แต่ตอนใส่สูตรต้องใช้ r งั้น r เท่ากับเท่าไหร่ครับ2ส่วน3 1ลบ2ส่วน3ได้เท่าไหร่จ๊ะน้อง งั้นยกขึ้นไปก็กลายเป็นคูณ3ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ6งั้นอนุกรมนี้ บวกไปเรื่อยๆจะออกมาเท่ากับเข้าใกล้6งั้นผลบวกของอนุกรมเท่ากับ6ตอบครับ โอเคไหมคะโอเค ดูข้อต่อไปก็คือข้อที่3กันนะครับ ดูข้อที่3หน้า50ครับ โจทย์ว่ายังไงเอ่ยโจทย์บอกว่าจงหาผลบวกของอนุกรมอนันต์นี้ ตรวจสอบก่อนอนุกรมอนันต์นี้เป็นอนุกรมอะไรเอ่ย เลขคณิตไหมครับ ถ้าเป็นเศษส่วนมาอย่างนี้มักไม่ใช่เลขคณิตแล้วตรวจสอบครับเป็น เลขาไหม หลังหารหน้าดูสิลบ4ส่วน3ตั้งหารด้วย2ก็กลายเป็นอะไรครับลบ1ส่วน3ใช่ไหมครับลบ1ส่วน3ไหมลบ2ส่วน3เลยเพราะ4หาร2มาได้2นี่ครูก้อง เอาตัวนี้ตั้งอีก เอา8ส่วน9ตั้งหารด้วยลบ4ส่วน3 8ส่วน9ตั้งลบด้วยหารด้วยลบ4ส่วน3ได้เป็นอะไรครับ ก็ลบ2ส่วน3ใช่ไหมครับ8ส่วน9ตั้งก็คูณด้วย3ส่วน4ตรงนี้ตรงนะ หนูจะได้ว่าแต่ละคู่ของสมาชิกในอนุกรม หลังหารหน้าเท่ากันตลอดแสดงว่า มันคืออะไรครับ มันคืออนุกรมเลขาคณิต เพราะอนุกรมเลขาคณิตนั้นสมาชิกแต่ละคู่ในอนุกรมหลังหารหน้าเท่ากันตลอด โอเคนะคะซึ่งหนูได้แล้วว่าอนุกรมอนันต์นี้เป็นอนุกรมเลขาคณิต แล้วอนุกรมเลขาคณิตมี r เท่ากับเท่าไหร่ครับลบ2ส่วน3ค่าสมบูรณ์ของมันเท่ากับเท่าไหร่ครับก็ค่าสมบูรณ์ของลบ2ส่วน3ออกมาเท่ากับ2ส่วน3น้อยกว่า1ได้นะ น้อยกว่า1แสดงว่าอนุกรมอนันต์นี้ลู่เข้าลู่ออกครับ ลู่เข้า เพราะค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่า 1 งั้นสิ่งที่โจทย์ถามหาคือผลบวกของอนุกรมอนันต์ ผลบวกของอนุกรมอนันต์คือ s infinite เท่ากับเท่าไหร่ครับ1 a 1ส่วนอะไรครับ1ลบ r เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย a 1คืออะไรจ๊ะ คือ2 1ลบ r คืออะไรครับลบ2ส่วน3อย่าเอาค่าสมบูรณ์มานะน้องเอา r มานะ โอเค เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้คือบวกใช่ไหมคะ นั่นคือ1บวก2ส่วน3ได้เป็นอะไรครับ5ส่วน3เอา3ขึ้นไปก็กลายเป็นคูณได้เป็น6ส่วนอะไรครับ6ส่วน5งั้น อนุกรมนี้บวกกันไปเรื่อยๆออกมาจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ6ส่วน5นั่นเองโอเคไหมคะ อนุกรมนี้บวกไปเรื่อยๆผลบวกอนุกรมก็คือเอามาบวกกันหมดเนี่ยเท่ากับ6ส่วน5นั่นเอง ได้นะไม่ยากเลยตอบครับ